เมื่อทาง พนักงานนะครับสถานีนะครับได้รับคำสั่งจากทางศูนย์อุบลให้มาเอาสวิตนะครับเบเกอร์นะครับ ผลิตภัณฑ์ utah นะครับอันนี้เป็นของ เค เอ สอง วี บี ศูนย์หนึ่ง นะครับ อันดับแรกมาถึงนะครับให้สังเกตว่าเบเกอร์อยู่ในตำแหน่งปลดหรือไม่นะครับอยู่ในตำแหน่งไม่จ่ายไฟหรือไม่นะครับโดยการสังเกตที่ สถานะนะครับเอาหรือ off off หรือ on นะครับปัจจุบันนี้ครับ เค เอ สอง วี บี ศูนย์หนึ่ง อยู่ในตำแหน่ง off นะครับ ไฟ สถานะไม่มีไฟนะครับ เมื่อเบเกอร์อยู่ในตำแหน่ง off นะครับเราสามารถที่จะเอาสวิตช์ได้โดยการนะครับอันดับแรกเขาปลดไปที่ local นะครับ เพื่อไม่ให้ทางศูนย์อุบล หรือเหตุการณ์มันผิดพลาดนะครับสามารถที่จะ สั่งเบเกอร์ให้ โค้ดได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ ใช้ hand crank นะครับ เข้าไปในรูนี้นะครับเพื่อทำการเอาสวิตช์นะครับ โดยการ หมุนทวนเข็มนะครับหมุนทวนเข็ม ไปเรื่อยนะครับ สังเกตดูนะครับที่สถานะ indicator นี้นะครับ จะเริ่มมาแล้วนะครับ ปั่นไปเรื่อยๆนะครับปั่นไปเรื่อยๆ ทวนเข็มนาฬิกานะครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับสถานะ เอาแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สถานะ เบเกอร์นะครับ อยู่ตำแหน่งศูนย์นะครับศูนย์ ปกติ มันจะอยู่ที่ที่ตำแหน่งหนึ่งนะครับหนึ่ง ปัจจุบันถ้าเอา service มันจะเป็นศูนย์นะครับ